โอเคครับสวัสดีครับกระไมครั้งสละไม้ค้าบนะครับเออไม่ได้อัดเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อัดลิปมาสองวันนะครับอืมอ่ะโอเครับคือแมปนี้เราเป็นไม้คัสพเปษนะครับต่อนะครับอ่ะแมปนี้นะเดี๋ยวจะแจกให้เลยนะเบื่อละไม่รู้จะทำอะไรการเลกติครับอืมส่วนการเลกติค้าบนะก็เอ้ย ลำคาญว่ะส่วนการเล็กตีคราฟนะก็เอมาจจะอัดวันนี้แต่มันก็เน่าๆอยู่อะอะมันมีปัญหาเรื่องเซฟเกมสักนิดไม่นิดเลยแหละแชร์แมปนี้นะมีอะไรไม่ซิ่งหลายๆอย่างเช่นบล็อกล่องหุนนะครับนี่นะครับไปศึกษาเองแล้วกันว่ามันคือคือบล็อกอะไรนะครับอะแมปนี้เบื่อละจะแจกให้เล่นละอะ แต่ไม่ได้แจกและลบทิ้งนะอ่ะอเคมีรถไฟแต่ละบล็อกเอออะไรไม่รู้ช่างมาันเถอะทำเล่นๆวงจรอันนี้เบยโอ้อันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้แตะนานลอะอาจจะเสียงเกมหายอะไรของมึงเนี่ย เข้าใจแล้วไปทำนั้นนี่หว่าวาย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 ตายละมาจะยังไงมึงเนี่ยเฮ้ย <c oughs> <c oughs> เออช้างแมงเถอะเออแมงชอเป็นงนี้แหละนะความไก่อัตโนมัตินะอืมอจ,จะแกกนว่าไก่มาลอยมาอ่าแล้วก็วงจรยุลเลติเวอร์นะครับซึ่งเคยสอนไปแล้วนะครับสอนแค่แก้บักของเจ้าตัวก็ไปดูใน YouTube เอาเองแล้วกันก็ตรงนี้แม่งเลย อมืมาทีละขั้นจริงด้วยเอาเอาเอาอะไรของมันเนี่ยเอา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 เอ <c oughs> อืมักค่นะครับให้แมปรนรหลดก่อนนะครับแล้วก็วงจรเวลานี้นะครับไปกดกดเล่นได้กดเล่นก็ได้นะครับเออเดี๋ยวบอกไว้ก่อนแมปนี้นะ TNT ไม่สามารถใช้ได้นะครับฮ่าฮา กันกันไว้นะครับอืมพวมาตรงนี้ลื่นเลยเอออะไรไม่รู้เอ,อ้อบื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 อศึกษาได้นะวงจรเดี๋ยวไอ้นีทิ้งไว้เป็นปีละไอ้อัปเกรดอะไรก็ไม่รู้เอ,อเก็บไม่อยู่อ๋อใช้เวลาศึกษากัน ไอ้อย่าเข้าฟาร์มไก่แม่งแหลกเกินเอาไงเอาแล้วไงแหลกเลยเอาแล้ไงแหลกเลยอืมนี่กล่องอะไรเนี่ยอ๋ออาจจะอืออถามหน่อยแม่งแหลกอะไรนักหนาเนี่ยฮะโอ้โห สงสัยต้องทุบไอ้วงจรไก่นี่ทิ้งแล้วละมัง้งเล่นสักเอพีเอสตกเลยเออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผีหายเอ้ยเบื่ออย่างเงี้ยแหละแม่งเออเ้ยไม่เป็นไรดีก๊อปแมพสำรองไว้ละโอ,อเคอืมอาเบกาดหายเออช่างมาันเถอะอ่ะสายลุงดูเป็นลุงกว่านะแม่งแหลกอย่างเงี้ย ต้องไปดูตรงนูนนะ้น่ะปิดเสียงเกมไหมละ่ะเอออืมจะเป็นลุงอยู่มัง้งเบื่อจริงเลยมอสกาแล็กติค้าร์แม่งทำให้แหลกเนี่ยขุดแร่ทีนี่หึงกะกะกกเดี้ยงเงี้งเงี้ยโออ่ะแล้วก็อันนี้นะครับคือที่ว่ามันเฟลตอนนั้นอ่ะตอนห้าสิบสามอะโอเคนะอืม ทำก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับช่างมันเถอะนะเอ้ยแล้วก็เออปันวเนอร์สโนบอกเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอยี้เฮ้ยทำไมเป็นอยี้ไอสีดำดำอะมึงไปไหนมึงเฮ้ยไปดูเองแล้วกันแมบมันไม่โหลดเออเฮอใครคว้างะไรมาวะ นั่นคือนอกบ้านนะครับหรือว่ามันหลุนเองวะเงอเบเลยใครแกงกูเป็นทำขนลุกแล้วเนี่ยเออยานะมีอะไรก็ไม่รู้เออบาบลาอันนี้กระเทียนทีเย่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  ดูเหมือนแหลกแต่ตอนนี้ a p s มันเพิ่มขึ้นนะครับอ,อ่้างมันถเถอะอโอเคสำหสลับแมบนี้นะครับวันนี้เรามาแจกสองแมบนะครับมีแมบแอ v e n นเจอร์ที่เอ,อ้ยแมปปะจจนภัยอะไรกากๆที่เคยสร้างไว้นะครับอืมส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องวงจรกับอะไรก็ไม่รู้เอออัน,นั้นสร้างในแมบโลกนะครับเป็นอะไรที่แย่มากเลย เออเดี๋ยวก่อนส่วนต้นไบโอมนี้เดี๋ยวก่อนสวนนันเนอร์เออไอ้ต้นไบโอมนี้เราไม่โหลดอีกละแมปเฮ้ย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 เออ,เอ,อส่วนไอ้ต้นไบโอมนี้เดี๋ยวลบทีหลังก็ได้นะครับเออไม่ต้องลบอ่ะถ้าเราใช้ตัวเกมธรรมดาเนี่ยมันก็หายไปเองเดี๋ยวมาคนงงเฮ้ยทำไมเหลือแต่ใบเหลืออะไรแต่นี้เออช่างมันเถอะนะอ่าแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยสิงก็จะเดี๋ยวเดี๋ยว ให้แมพมันโหลดสักครู่นะครับโอเคอ่ะโอเคอันนี้คือสิ่งก็่สร้างจากแมพของเกมยูรินะครับอ่ะถึงทําจะไม่ค่อยสวยเท่าเท่าไหรก่ก็คือทําเล่นๆอ่ะอ่ะนะอืมมีหลายๆอย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทั้งในเกมยูริเบยทั้งจากเกมอื่นเบยที่คล้ายๆย,ยูริมันก็อันเดียวกัน่ะแต่อันนี้นั่งออกแบบเอง เปลามาบางส่วนก็แค่อีตรงเนี้ยไอเนี้ยแม่งนั่งออกแบบเองเอ,อืเนะ้อแหลกอะไรเนี้ยเอาสค้างเลยเอาเอาอ่ะอู้มาตรงนี้ลื่นแฮยเฮยแสดงว่าเราต้องย้ายสถานที่ถ่ายทำว่ะนะโอ้มาตรงนี้ลื่นเดะเลยมัง้งเดี๋ยวแหลกเดี๋ยวอะไรเนะี่ยโอ้โหกด F3 F3 แหลกโออ กินเมมโมรี่ไป40%เนี่ยนะแม่งนั่งถ่ายแค่เนี้อันนี้ก็เป็นละมิดอะไรไม่รู้เออส่วนอันนี้ก็อ๋อคางอีู่ละเอาเอาชาการอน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 ดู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 วอร์เธอเหมือนคนบ้า <c oughs> เอิม่มไม่ค่อยจะเหมือนสักันเท่าไหร่เอเด้งเด้งอื้มวอร์เธอร์วอร์เถอะย้ายแมพย้ายแมพเราไปอีกแมพหนึ่งนะครับ โอเคครับ <Okay. c oughs> อันนี้ก็แมปที่เคยสร้างไว้นะครับอ่ะเคยสร้างไว้แมปอะไรก็ไม่รู้นะดูจากมินิแมปนี่อย่างเลอะอ่ะแมปอันนีอนนี้ตอนี่คือชื่อเก่าแล้วนะเคยใช้ในฟอร์มไทยแลนด์อ่ะโอเคโดนยาแฮกกยาอะไรโอ้เดี๋ยวนี้เขามีระบบวงจรเอ่ออะไรไม่รู้ยเยอะแยะเต็ไมไปหมดเลยนะคือไม่ได้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ,ระ,ะเรามาเฉลยให้เลยคือไม่ต้องเล่นก็นได้มากแมปเนี้ย เอาไปดูเล่นๆก็ได้นะศึกษาวงจรเอาอืมนะแฉกคือกูเล่นจนชินอะนั่งทดสอบแมปมบราบ,รา,บราบาะาก็ตามทางก็จะมีเคนะเอาไว้เก็บคะแนนทำทำไมก็ไม่รู้นะอันนี้ทุบเล่นๆเฉยๆเดินไปก็ได้มั้งคงจะทันอะ โอ้โห oh, oh. ไอแดงแดงนี่อีกละมึงเลเซอร์อะไรเยอะแยะเนี่ยฮะอืมสบายเลยเนาะแมบเออแบบนี้ก็เล่นง่ายๆนะนะครับสบายๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเอ้ยเอ้ยออ้าวตกเวนินเรามีแมแมปสำรองไว้แล้วไม่ต้องห่วงเอ,อ้าเอ้าว <S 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 อะไรมึงเนี่ย มาซะตกเลยเฮ้ยมาซะตกเลย,เอ,เลยอันนี้พัดลมเกียนแต,เตกเฮ้ยอืมไอ้ตรงนี้จะยากหน่อยนึงนะครับเอออันนี้ก็ที่นอนก็คือมันนะแมพแมพเราก็างี้เนี่ยนะว้าวตก เอาไงดีเนี่ยบินบินไม่ขค้ื่อนอีกเออเหมือนเหมือนมันจะบินแต่มันก็ไม่บินโอ้ยเออกูทำอะไรกูเนี่ยคือแบบนี้นะอ่ะจะแจกให้เล่นนะคือเอาไปศึกษาวงจรก็ได้ตามใจครับแน่แต่วงจรเวอร์ชั่นใหม่มันจะเจ๋งกว่าครับคือไอนี้มันแบบคือทำเล่นๆนะอ่ะ ทำแล้วแจกก็เออพอได้พอได้อืมไม่มีอะไรแต่ขึ้นมาตรงนี้ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับเออเดือดดือดเดืดกูไม่กดดีกว่าวะแล้วก็สวิตอะไรไม่รู้แล้วก็เดืดเดืดเบื่อไอ้เส้นแดงๆจริงเลยมาใหม่ไม่รู้ เอมีเรือให้ขับไปนะอืดูจากสภาพแล้วทีแรกก็นึกว่าแบบเออมันคล้ายๆแบบเราอยู่ใต้ดินจริงๆแต่อันนี้แม่งทาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นรนะคือสร้างในแแบบโลกไงตอนนั้นเอมันลื่นดีนะแต่คือเราลําบากอย่างเดียวคือยังไม่รู้เรื่องอะไรว่ามันแหลกที่น้ํานะค,าคือสร้างไม่จริงๆอ,ะอ่ะสรุดาว่ะ โบสให้ลดเหลือช้าๆลงหน่อยไม่งั้นมันจะอะไรไม่รู้อะมันเล่นเอาเองแล้วกันปิดเสียงเกมไว้เพราะอะไรอะแม่งแหลกน้ำเสียงน้ำนี่แหละเฮ้ยตัวปัญหาเลยม่ครับมันก็โอ้โหไม่สงสารคนคอมแหลกบ้างเลยอพอแล้วมั้งจะปล่อยให้เขาเล่นเองดีกว่ามีเยอะมีเยอะนะมีเยอะ โอเคครับสรับก,กันแต่ทั้งรีวิวแมปทั้งแจกแมปนั่นแหละอะโอเคจบเพลงทั้งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ